สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Uncle Paul สัพเพเหระนะครับ จะมาเล่าสู่กันฟังว่า เมษายนน่ะปกติจะเป็นเดือนที่ร้อนมากที่สุด ใช่ไหมครับ ที่ประเทศไทย แต่ปีนี้จะร้อนยิ่งกว่าเมษาโดยทั่วๆไป เพราะอะไร มีคำตอบครับ ก็เพราะว่าปีนี้เนี่ย มิสแกรนด์ไทยแลนด์เขาจัดเดือนเมษา รู้ไหมครับว่าแต่ละสาวงามที่ถูกคัดเลือกมาแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดอะ <sighs> ไม่อยากเป็นกรรมการ สมแล้วที่คุณณวัฒน์พูดไว้ว่า แกรนด์คือ number one number one คือมันร้อนมากๆ คือแบบ จะพูดว่าไงดี ก็คือแต่ละคนที่ถูกคัดมามันกะทิทั้งนั้นน่ะ มันหัวกะทิทั้งนั้นเลย ผมจะเอ่ยบางจังหวัดเท่านั้น แต่มิได้หมายความว่าจะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ เพียงแต่โอเคอยู่เราอาจจะมีความชอบส่วนตัวเนาะ แต่เราไม่ใช่กรรมการ เพราะฉะนั้น คุณสามารถชอบส่วนตัวได้ แต่การชอบของคุณจะเหมือนกับที่กรรมการเห็นหรือไม่นั้น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับผม เนาะ ทีนี้เนี่ย เรามาดูกันว่า มีจังหวัดไหนบ้างที่ Uncle Paul เนี่ยชอบเป็นพิเศษ ก็เยอะแหละ เป็น10 ว่างั้นเถอะ แต่ก็จะมีที่ชอบมากๆอยู่ประมาณ 2-3 นะ แต่จะยังไม่ระบุเนาะ เรามาติดตามกันในตอนต่อไปนะว่าประมาณอาทิตย์หน้าหรืออีก2อาทิตย์นี่แหละ เดี๋ยว Uncle Paul จะให้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น แต่วันนี้เนี่ยก็ขอชี้แจงว่าเมษาเนี่ยร้อนระอุแน่ๆ แล้วจังหวัดที่จะขอเกริ่นไว้ก่อนโดยทั่วๆไปเนาะ ก็จะมีนะ มิสแกรนด์แพร่ มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ มิสแกรนด์เชียงใหม่ มิสแกรนด์ศรีสะเกษ มิสแกรนด์กรุงเทพ มิสแกรนด์อุดรธานี มิสแกรนด์ ภูเก็ต นะครับ มิสแกรนด์ สุราษฎร์ธานี มิสแกรนด์ กาญจนบุรี แค่ที่เอ่ยมานี่ก็ โอ้โห แต่ละนางสุดยอดทั้งนั้น และที่สำคัญนะครับ มิสแกรนด์ที่เข้าประกวดปีนี้ แต่ละคน ไม่ใช่สวยงามแต่รูปร่างภายนอกนะ สมองครับ โอ้โห แบบ ฟาดกันมากๆ สังเกตการตอบคำถาม ไม่ได้อวยนะ สองเวที เวทีที่ภูเก็ต และก็เวทีที่กรุงเทพ โอ้โห สุดยอดมากๆ การตอบคำถามนี่คือแบบ ดีนะ บอกตัวเองว่าดีนะ <coughs> ที่ไม่ได้เป็นกรรมการ ตอบดีมากๆ ยังไงเสีย <coughs> โทษครับ <coughs> เราไปลุ้นกัน อีกทีในช่วงเมษากันแล้วกันเนาะ วันนี้ Uncle Paul ก็ขอเกริ่น เป็นน้ำจิ้ม นะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ เมษาที่จะมาถึงนี้ และจะเตือนให้ทราบว่าเมษาปีนี้ร้อนแน่ๆ มิสแกรนด์มาแล้ว สวัสดีครับ